อูเพียกับตรงนี้เพียเนาะครับ ผมก็เติมดีครับดีสดนะครับผม น้ำมันข้นแน่ก็จะเป็น ครับได้ที่แล้วครับผม ใส่เยอะนะครับ เป็นข้นๆครับผม ตามด้วยผักอีเลิศครับผม แล้วก็จะตามด้วยผักผักคือสุดท้ายแล้วครับผม ครับ อูเพียกับตรงนี้เพียเนาะครับ ผมก็เติมดีครับดีสดนะครับผม น้ำมันข้นแน่ก็จะเป็น หอมครับผมต้นหอม แล้วก็จะตามด้วยผักผักคือสุดท้ายแล้วครับผม ครับหอมครับ อันนี้ก็ต้นหอมครับผม เข้ามาบัดนี้กินข้าวน้ำกันได้ครับเด้อบัดนี้เด้อครับผม แซ่บๆน้ำกันเด้อบัดนี้ ใส่ลูกโดด มาเป็นคน อูเพียกับตรงนี้เพียเนาะครับ ผมก็เติมดีครับดีสดนะครับผม น้ำมันข้นแน่ก็จะเป็น ครับผม ก็ต้องใส่กระเทียมคั่วก่อนนะครับผมเราจะได้คั่วให้มันหอมๆนะครับ ใส่เยอะนะครับ เป็นข้นๆครับผม ตามด้วยผักอีเลิศครับผมหอมครับ อันนี้ก็ต้นหอมครับผม เข้า ใส่ลูกโดด มาเป็นคน ครับผมเอาเครื่องปรุงลงแล้วเราก็ คนผสมให้เข้ากันเนาะคั่ว คั่วให้มันสุกก่อนครับผมมาบัดนี้กินข้าวน้ำกันเด้อครับเด้อบัดนี้เด้อครับผม แซ่บๆน้ำกันเด้อบัดนี้ เยอะนะครับ เป็นข้นๆครับผม ตามด้วยผักอีเลิศครับผม แล้วก็จะตามด้วยผักผักคือสุดท้ายแล้วครับผม ครับ สวัสดีครับผมผมเชฟก้องกระทะแตกสิอูเพียสู้กินเนาะครับมื้อนี้เนาะ ส่วนประกอบหลักกะสิมีกะ หอมครับผมต้นหอม มาบัดนี้มากินข้าวน้ำกันเด้อครับเด้อบัดนี้เด้อครับโอ้ แซ่บๆน้ำกันเด้อบัดนี้ เดี๋ยวแต่เฮามักเนาะครับสิใส่ในก็ใส่ ครับผมส่วนประกอบก็สิมี หลักๆบ้านเฮานะครับผม เนื้อครับผมอันนี้น่องน่องลายครับน่องลายอันนี้ก็เนื้อครับผมเนื้อธรรมดาครับ ผ้าขี้ริ้วครับหรือสามสิบกีบ ตับครับผม โอเคครับเสร็จเรียบร้อยนะครับผม อูเพียครับ <coughs> สูตรตำนานอีสานน้ำข้นๆเลยครับผม ครับผม ก็ต้องใส่กระเทียมคั่วก่อนนะครับผมเราจะได้คั่วให้มันหอมๆนะครับ ใส่เลือดหน่อยครับอันนี้ก็สูตรผสมของตำนานอีสานปลาร้ารสเด็ดครับผม ครับผมเอาเครื่องปรุงลงแล้วเราก็ คนผสมให้มันเข้ากันเนาะคั่ว คั่วให้มันสุกก่อนครับผมหอมครับ อันนี้ก็ต้นหอมครับผม เข้า เติมน้ำซุปหน่อยหนึ่งครับผมเติมน้ำซุป น้ำซุปนิดนึง ต้องใส่ หอมครับผมต้นหอม แล้วก็จะตามด้วยผักผักคือสุดท้ายแล้วครับผม ครับผม เดี๋ยวแต่เฮามักเนาะครับสิใส่ในก็ใส่ ครับผมส่วนประกอบก็สิมี หลักๆบ้านเฮาครับผม หอมครับผมต้นหอม สวัสดีครับผมผมเชฟก้องกระทะแตกสิอูเพียสู้กินเนาะครับมื้อนี้เนาะ ส่วนประกอบหลักก็สิมีกะ หอมครับ อันนี้ก็ต้นหอมครับผม เข้าไปเยอะนะครับ เป็นข้นๆครับผม ครับ ตามด้วยผักอีเลิศครับผม ใส่ลูกโดด มาเป็นหอมครับ อันนี้ก็ต้นหอมครับผม เข้า ครับผม ก็ต้องใส่กระเทียมเจียมคั่วก่อนนะครับผมเราจะได้คั่วให้มันหอมๆนะครับ อูเพียกับตรงนี้เพียเนาะครับ แต่ผมก็เติมดีครับดีสดนะครับผม น้ำมันข้นแน่ก็จะเป็น เติมน้ำซุปหน่อยนึงครับผมเติมน้ำซุป น้ำซุปนิดนึง ต้องใส่ ใส่ลูกโดด มา เนื้อครับผมอันนี้น่องน่องลายครับน่องลายอันนี้ก็เนื้อครับผมเนื้อธรรมดาครับ ผ้าขี้ริ้วครับหรือสามสิบกีบ ตับครับผม ครับได้ทีแล้วครับผม ผม เดี๋ยวแต่เฮามากเนาะครับสิใส่ในก็ใส่ ครับผมส่วนประกอบก็สิมี หลักๆบ้านเฮาครับผม ไฟมันเดือดขึ้นครับมันเดือดนะครับกำลังจะเดือดครับผม ครับผมพอมัน สุกได้ทีน้อยๆเฮาก็ คนๆครับผม ครับได้ทีแล้วครับผม ครับได้ทีแล้วครับผม อูเพียกับตรงนี้เพียเนาะครับ แต่ผมก็เติมดีครับดีสดนะครับผม น้ำมันข้นแน่ก็จะเป็น เราก็จะตามด้วยผักผักคือสุดท้ายแล้วครับผม ครับ ใส่เยอะนะครับ เป็นข้นๆครับผม ครับ ตามด้วยผักอีเลิศครับผมเนื้อครับผมอันนี้น่องน่องลายครับน่องลายอันนี้ก็เนื้อครับผมเนื้อธรรมดาครับ ผ้าขี้ริ้วครับหรือสามสิบกีบ ตับครับผม สวัสดีครับผมผมเชฟก้องกระทะแตกสิอูเพียสู้กินเนาะครับมื้อนี้เนาะ ส่วนประกอบหลักกะซิมีกัน ครับผมเอาเครื่องปรุงลงแล้วเราก็ คนผสมให้มันเข้ากันเนาะคั่ว คั่วให้มันสุกก่อนครับผมคนครับผม ครับได้ทีแล้วครับผม สวัสดีครับผมผมเชฟก้องกระทะแตกสิอูเพียสู้กินเนาะครับมื้อนี้เนาะ ส่วนประกอบหลักกสิมีกะ สวัสดีครับผมผมเชฟก้องกระทะแตกสิอูเพียสู้กินเนาะครับมื้อนี้เนาะ ส่วนประกอบหลักกสิมีกะ มาบัดนี้มากินข้าวน้ำกันเด้อครับเด้อบัดนี้เด้อครับโอ้ แซ่บๆน้ำกันเด้อบัดนี้ หอมครับผมต้นหอม คั่วพริกป่นครับผม ครับผมจัดเลยเนาะครับเนาะอันนี้ครับผมเทลงไป ปูเพียครับผมกระเทียมทุบ ตะไคร้ นี่จะเป็นใบชะพูครับ ผักใบชะพูครับใบผักอีเลือดบานเฮาครับ